กับสวัสดีครับคุณยาย270 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยาย270 สวัสดีค่
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ
อ่
ะ
ท่านผู้ชมเนาะ
า อืม
ว่างหันนั้นผีมาโกกงหัวบอกเลข3ตัวเนาะครับคุณยาย
จ้า
ครับ พอดีครับ คุณยายเพิ่นมีแนวทางเด็ดๆอีกครับท่านผู้ชมงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567ครับ มันไผก็ครับมาบอกเลข2ตัวครับคุณยาย
ลาอันเขาโทรมาให้หลาน อืม
หลานบ่โอ้
อืม หลานเขาโทรมาให้มัน
โอ้
มันอยู่ซื่อๆบ่มีอันนี้ อยากให้มันถือ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว FC บ่เข้าใจครับ อันหลานโทรเอาเลขมาให้
หมู่เพิ่นอยู่ทางนั้นเคยถือ เลขหลาย ก็เลยโทรมาให้หลาน
โอ้หลานนอนอยู่นี่เนาะครับเนาะ
หลานอยู่ข้างหลังน่ะ
นี่หลานอยู่ข้างหลังครับเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนาะครับ
อืม บ่สำบาย
ครับ
อืม
หลานอยู่ข้างหลังบ่สำบายหมู่โทรมาหาเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
หมู่โทรมาหามาบอกเลข
อืม บอก อืม
โทรมาแต่จังหวัดใดครับขอโทษได้หลายครับ
อุทุมพร
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ใช่
ครับผม เพิ่นโทรมาบอก2ตัวหรือ3ตัวครับคุณยาย
สองตัว
เลขนี้
82
ได้2ตัว เพิ่นถือตลอดบ่ครับเลขชุดนี้
ตลอดตลอด
ถือตลอดเลย
ตลอด
ครับผม เป็นเลขความฝันหรือเลขนางเอาหรืออาจารย์เอามาให้ครับหรือมี
เลขเกณฑ์เขาก็บ่จักเด้อเขาถือซุงวดจนเขารวย
บ่จนรวยเลย
อืม
สิเป็นเลขเจ๋งหรือเลขความฝันก็บ่ฮู้
อืม
ครับผมแต่หั้น
บ่
ได้มาตลอด
ตลอด แต่ว่าสามตัวเขาอีหยัง
ครับผม ใส่3 ตัวมาเบิ่งครับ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 
เบิ่ง เบิ่งก่อน
นั่นครับได้ฮอด3ตัวครับ
เขียนไว้
โอ้เงินคุณยายพุ่นน่ะ
<laughs> เงินเท่านี้ล่ะ
<laughs> เกินครับ คุณยายเพิ่นบ่แพงตัวเลขครับเนาะซอยเหลือ มีแนวแบ่งปัน
นี่ ซื้อไว้แล้วเด่น
ซื้อไว้แล้ว
นี่ นี่762
762
แน่นอนเลยนี่เขา
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
นี่ยายซื้อเทื่อละสาม
FC สิเบิ่งบ่ได้หรอกครับนี่เพราะว่ามันเป็น เลขรัฐบาลของมันบ่แม่นเลขรัฐบาลเป็นใต้ดินเนาะครับเนาะ
อืม ใจเย็น
บ่าวแอมเราทงนี่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
เดี๋ยวครับตัวไหนก่อนครับคุณยาย
762
อืม
ให้ FC ให้เว้าออกจากปากคุณยายก่อนนะจักหน่อย
762จ้า
762เลข2ตัวล่ะครับบัดนี้
สามตัวโอ้สองตัวก็82
3 2ตัว
อืม
82ครับ
นั่นล่ะ
คุณยายจัดไว้แล้ว
อืมจัดไว้แล้ว
จัดไว้แล้วครับ FC อุ้ยสุดยอดเลยครับคุณยายเงา
จัดไว้แล้ว
ครับผมกลับหน้ากลับหลังเนาะครับคุณยาย
เคยได้เด้
เคยได้เนาะครับคุณยายครับ สุดยอดสุดยอดบ่ธรรมดาได้ครับคุณยาย270
762กับ82เนาะค่ะ
อืม
ครับผม
อืม
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการสับสนแล้วก็กับเลขความฝันของคุณยายที่ผีมาบอกแล้วก็
อืม เออ
เลขอันหลานโทรมาให้เนาะครับเนาะ
อืมอืม
ครับ งวดวันที่1กุมภาพันธ์นี่ครับท่านผู้ชม ขอให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่1กับคุณยาย270ของเฮาครับ มีจังไดอีกครับบาดนี้คุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ มีเท่านั้น
แต่เลขความฝันของคุณยาย3ตัวนี่ก็มั่นใจคือเก่า
มั่นใจคือเก่า
ครับผมอันเลขของเพิ่นนี่ก็ลองเบิ่ง
บ่เปลี่ยน ลองเบิ่ง
ครับผมอ้าวตัวใดสิแม่น
ไผมักอะ นะ
ไผมักก็ลองเบิ่งเนาะครับคุณยาย
ลองเบิ่ง
ครับผม ครับผมครับขอบพระคุณคุณยาย270ของเฮาได้หลายเนาะครับเนาะ
จ้า
เดี๋ยวทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับเนาะถามหยังอีกอยู่บ่ครับทองมีสามดาวครับผม
ก็บ่มีหยังหรอกค่ะ
บ่มีหยังแล้วครับท่านผู้ชมเนาะสั้นๆซ้ำนี่ครับ
อืม
FC กับขอบพระคุณหลายๆครับคุณยายครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณยาย 270ขอบคุณค่ะ
ับครับผม ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณยาย270ค่ะท่านผู้ชม หลานโทรมาหาคุณยาย270ค่ะท่านผู้ชมหลานนี่ถือเกือบทุกงวดโทรมาหาคุณยาย270ให้เลข762แล้วก็82 762 82ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เลขของคุณยาย270ฝันผีเทียงกันนั่นบอกเลข073 073ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณยาย270นะคะเนาะประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ